สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เราอยู่ในยุคที่แบบข้อมูลมันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจนี่กลับเอ่อหายากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่เราได้ยินบ่อยๆ ว่าเป็นวิกฤตความจริงอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะลองหยิบเอาภูมิปัญญาเก่าแก่ อย่างกาลามสูตรมาดูกันค่ะ จากเอกสารที่เราได้ศึกษามาว่า เอ๊ะจะพอเป็นแนวทางให้เราในโลกดิจิทัลที่มันค่อนข้างวุ่นวายนี้ได้ยังไงบ้าง ปัญหาที่เห็นชัดๆเลยก็คือภาวะข้อมูลท่วมท้นใช่ไหมคะ มีข้อมูลบอกว่า โห เดี๋ยวนี้เราประมวลผลข้อมูลมากกว่าคนสมัยก่อนเยอะมากๆมากๆเลย ผลที่ตามมาก็คือความเครียด สมาธิสั้นลง แล้วก็น่ากลัวตรงที่เอ่อมันไม่ได้ทำให้เราฉลาดขึ้นนะ แต่กลับทำให้เราเอ่อตกเป็นเหยื่อข้อมูลลวงได้ง่ายขึ้นไปอีก เหมือนความเหนื่อยล้าทางสมองนี่แหละค่ะ เปิดช่องให้ข่าวปลอมเข้ามาง่าย ๆ เลย
คล้ายๆกับเอ่อที่มาของกาลามสูตรเหมือนกันนะครับ คือตอนนั้นชาวกาลามะเขาก็สับสน เพราะว่ามีครูอาจารย์เอ่อเจ้าลัทธิต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะแยะเลย ต่างคนก็ต่างบอกว่าของตัวเองถูกคนอื่นผิดหมด อืมมันก็ไม่ต่างจากที่เราเจอในเน็ตทุกวันนี้เลยเนาะที่มีความเห็นข้อมูลข่าวสารเต็มไปหมด แล้วก็ขัดแย้งกันเอง พระพุทธเจ้าท่านก็เลยทรงให้หลักการกาลามสูตรไว้ ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่รายการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเป็นระบบปฏิบัติการทางความคิดแล้วก็จริยธรรมเลยก็ว่าได้ เพื่อรับมือกับความสับสนแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ คือหลัก สิบ ข้อที่สรุปง่ายๆว่าอย่าเพิ่งรีบเชื่อ ให้ให้ชะลอไว้ก่อน มีข้อไหนที่พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ กับยุคโซเชียลมีเดียได้บ้างคะ
มีข้อที่ตรงมาก ๆ เลยครับ อย่าง อย่าเชื่อโดยฟังตามๆกันมา หรือมาอนุสวาเนนเม อันเนี้ยชัดเลย คือการแชร์ต่อ ๆ กันไปในโซเชียลที่เราเห็นบ่อยๆ โดยที่แบบยังไม่ได้ดูเลยว่าจริงไหม แค่เห็นคนแชร์เยอะ หรือเพื่อนแชร์มาก็เอ่อเชื่อไปแล้ว หรืออีกข้ออย่าเชื่อเพราะดูน่าเชื่อถือ มาพับพรูปไตย สมัยนี้ก็คงเป็นการเชื่อพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่ดูโปรไฟล์ดี ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ โดยที่อาจจะยังไม่ได้พิจารณาเนื้อหาจริง ๆ จัง ๆ เลยด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ แล้วข้อที่ว่า อย่าเชื่อเพราะว่าเป็นครูของเราล่ะคะ มาสโมโนโนครูติ อันนี้ฟังดูท้าทายความรู้สึกเหมือนกันนะคะ หมายความว่าแม้แต่คนที่เรารู้สึกนับถือมากๆ หรือแหล่งข่าวที่เราตามประจำเนี่ย ก็ยังต้องตรวจสอบอยู่ดีหรอคะ
ใช่ครับ แต่เอ่อหลักการนี้จริง ๆ ไม่ได้ให้เราไปลบหลู่นะครับ แต่เป็นการกระตุ้นให้เราใช้ปัญญาพิจารณา คือไม่ใช่เชื่อเพราะตัวบุคคลอย่างเดียว แต่ให้ดูที่ผลของคำสอนนั้นๆ หรือข้อมูลนั้นๆ มากกว่า ว่ามันนำไปสู่สิ่งที่ดีจริงไหม เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกันแน่ คือเน้นการประเมินเนื้อหาและผลลัพธ์ ไม่ใช่การไปตัดสินตัวบุคคลครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้สติปัญญานำไม่ใช่ความรู้สึกศรัทธาอย่างเดียว แต่เหมือนที่คุยกัน นี่เป็นแค่ส่วนแรกหรือเปล่าคะ เหมือนจะมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นอีก
ถูกต้องเลยครับ ส่วนที่สองนี่แหละครับที่สำคัญมาก แล้วก็คนมักจะเอ่อลืมหรือมองข้ามไป คือเกณฑ์ตัดสินสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่การพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ ผ่านผลลัพธ์ทางจริยธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ทำนองว่า เมื่อใดก็ตามที่รู้ได้ด้วยตนเองว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นอกุศลนะ มันเป็นโทษนำไปสู่ความทุกข์ก็ควรละทิ้งซะ แต่ถ้ารู้ว่าเป็นกุศลเป็นประโยชน์นำไปสู่ความสุข ก็ควรปฏิบัติตาม นี่คือหัวใจเลยครับ กาลามสูตรไม่ได้ถามแค่ว่า ข้อมูลนี้จริงหรือเท็จนะครับ แต่มันถามลึกลงไปอีกว่า ผลของการเชื่อหรือการแชร์สิ่งนี้คืออะไร มันจะไปเพิ่มความโลภโกรธหลง หรือโลภะโทสะโมหะให้มากขึ้น หรือจะช่วยลดลงทั้งในใจเราเอง แล้วก็ในสังคมด้วย อันนี้คือการเชื่อมโยงกับการกระทำหรือกรรมนั่นเองครับ แม้แต่การกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ถือเป็นการกระทำที่มีผลตามมาเหมือนกัน
โห ลึกซึ้งจังเลยค่ะ งั้นก็แปลว่าการตรวจสอบข้อมูลตามหลักกาลามสูตรเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องความถูกต้องเป๊ะๆของข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของผลกระทบ ทั้งต่อใจเราเองแล้วก็ต่อสังคมด้วย อย่างนั้นสินะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าเราลองเทียบกับการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ที่มักจะเน้นเรื่องตรรกะ เหตุผล หรือถ้าเทียบกับการรู้เท่าทันสื่อ media literacy ที่ให้เครื่องมือวิธีการตรวจสอบต่างๆ กาลามสูตรเนี่ยก็ครอบคลุมสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่ให้กรอบที่ใหญ่กว่า คือบริบททางจริยธรรมและการพัฒนาตนเอง มันให้คำตอบกับคำถามว่าทำไมเราถึงต้องตรวจสอบข้อมูล ไม่ใช่แค่เพื่อให้รู้ความจริงเท่านั้น แต่เพื่อลดทุกข์ ลดปัญหาที่อาจจะเกิดจากข้อมูลผิดๆ ทั้งต่อตัวเองและคนอื่น แล้วก็เพื่อฝึกฝนจิตใจให้ดีงามขึ้นด้วยครับ
สรุปได้เข้าใจง่ายขึ้นเลยค่ะ ก็คือกาลามสูตรเป็นกระบวนการสองขั้นตอนใหญ่ ๆ ขั้นแรกคือการสืบสวนอย่างมีวิจารณญาณ ใช้เหตุผลตรวจสอบ แล้วก็ตามด้วยขั้นที่ สอง คือการพิสูจน์ยืนยันด้วยผลลัพธ์ทางจริยธรรม เป้าหมายสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่การเป็นนักจับผิดข้อมูลเก่งๆ แต่คือการเป็นผู้รู้เท่าทันโลกข้อมูลข่าวสารอย่างมีปัญญา แล้วก็มีความรับผิดชอบด้วย
ครับผมก่อนจากกันผมขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับเผื่อไปลองพิจารณากันต่อ บางทีการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการนำกาลามสูตรมาใช้ในชีวิตยุคดิจิทัลของเราเนี่ยอาจจะเริ่มจากการบ่มเพาะสิ่งที่เรียกว่า ความถ่อมตนทางปัญญา หรือ intellectual humility คือการ การยอมรับนะครับว่าเราเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอก แล้วก็อาจจะผิดพลาดได้เสมอ พอเราตระหนักถึงความไม่รู้ของตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเปิดใจรับฟัง แล้วก็ตรวจสอบอะไรต่างๆ มากขึ้น ประกอบกับการฝึกโยนิโสมนสิการ คือการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ อย่างเป็นระบบถึงที่มาที่ไปแล้วก็ผลที่จะตามมาของข้อมูลที่เราได้รับ การฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ในระดับบุคคลนี่แหละครับ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาที่แข็งแรง แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการช่วยสร้างสังคมออนไลน์ให้มีคุณภาพ น่าอยู่มากขึ้นได้ครับผม